สระในภาษาไทย มีด้วยกันมากมาย เสียงยาวเสียงสั้นต่างกัน 32 ตัวต้องจำไว้ให้ดี มามาสี่มาท่องสระพร้อมกัน อาอาอีอีอืออืออูอูนะดูนาคำ เอเอแอแอโอโอต้องจำ ออเออเออเอียเอียรือรือเอือเอืออัวอัวลือลืออัมไอไอเอาสระในภาษาไทย มีด้วยกันมากมาย เสียงยาวเสียงสั้นต่างกัน 32 ตัวต้องจำไว้ให้ดี มามาสี่มาท่องสระพร้อมกัน อาอาอีอีอืออืออูอูนะดูนาคำ เอเอแอแอโอโอต้องจำ ออเออเออเอียเอียรือรือเอือเอืออัวอัวลือลืออัมไอไอเอา
สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะกับวิชา ภาษาไทยของเรานั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระต่อจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องสระเปลี่ยนรูปครั้งนี้เราจะมาเรียน สระอะไร มาดูกันนะคะ สระลดรูปนั่นเองนะคะสระลดรูปคืออะไร คือสระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้วรูปสระจะไม่ปรากฏให้เห็นก็คือจะมองไม่เห็นสระนั่นเองแต่นักเรียนต้องจำไว้เสมอนะคะว่าสระมีอยู่ในคำของทุกๆคำเลยพร้อมที่จะเรียนต่อไปหรือยังถ้าพร้อมแล้วตามคุณครูไปเลยค่ะ สระแรกคือสระอือดออือดือไม่โทดื้อใช่ไหมคะสระอือนักเรียนดื้อไหมคะไม่ดื้อนะคะนักเรียนน่ารักมากส่งงานคุณครูเกือบครบทุกคนเลยอีกนิดเดียวก็จะครบแล้วค่ะ มาดูคำแรกมออือดอมืด อะไรทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น มอม้านั่นเองมอ สระอือมออือดอ มืดค่ะ อะไรหายไปคะนักเรียนอะไรหายไป ออ่างหายไปนั่นเองยังเหลือแค่สระอือ อะไรมาแทนที่ดอเด็กนั่นเองนะคะนักเรียน เธอ ฉันมาแทนที่เธอแล้วเธอต้องไปนะ ไม่ใช่ที่ของเธอ นะคะตัวสะกดก็เลยมาแทนที่อะไรคะออ่างนั่นเองมาดูสระต่อไปกันค่ะ สระโอนะคะ สระโอนอโอกอนก อะไรเป็นพยัญชนะต้นคะนักเรียน นอใช่ไหมคะ นอเป็นพยัญชนะต้นสระอะไร สระโออะไรเป็นตัวสะกด กอไก่นะคะนักเรียนสังเกตว่าตัวสะกดจะอยู่ข้างหลังสระเสมอนะคะตัวสะกดจะไม่ไปอยู่ด้านหน้าถ้าอยู่ด้านหน้าเราเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะ รวมเป็นนอโอกอนก อะไรหายไป สระโอนั่นเองมันหายไปไหนคะมันล่องหน หายไปเลยหายไปในอากาศไม่กลับมาอีกเลยนะคะเพราะมันมีตัวสะกดมากำกับมันไว้มันเลยไม่ออกมาเล่นแต่มันยังมีเสียงเพราะเราจะสะกดว่านอโอกอนก มาดู คำกันนะคะนักเรียนฝึกอ่านคำไปพร้อมกับครูนะคะ พร้อมแล้วไปค่ะกอโอโกกอโองอกงกอโอบกบปอโอโปปอโอมอปมปอโอบอปก ขอโอโข ขอโอมอขม ขอโอดอขด ผอโอโผผอโองอผงผอโอดอผด ชอโอโชชอโอนอชนชอโอกอชกนอโอนกนอโองอนงนอโอกอนกนักเรียนสังเกตไหมคะว่าสระโอหายไปเลยมีแต่เสียง จำไว้นะคะคำทุกคำต้องประกอบไปด้วยพยัญชนะต้น สระตัวสะกดจะมีรูปวรรณยุกต์หรือไม่มีก็ได้แต่เสียงวรรณยุกต์ต้องมีในทุกๆคำค่ะมาดูสระต่อไปนะคะนักเรียนเป็นสระอะไรเอ่ย ทายสิคะ สระอัวนั่นเองนะคะบออัวกอบวกอะไรเป็นพยัญชนะต้น บอใบไม้นะคะสระอะไรสระอัว อะไรเป็นตัวสะกดกอไก่รวมเป็นบออัวกอบวก อะไรหายไปคะนักเรียน อะไรหายไป ไม้หันอากาศนะคะหายไป เหลือแต่ตัววอนั่นเองเพราะว่าสระอัวประกอบไปด้วยรูปสระคือไม้หันอากาศและตัววอมันจะหายไปทุกครั้งเมื่อมันมีตัวสะกดตัวสะกดคือตัวที่อยู่ด้านหลัง มีหน้าที่กำกับคำนะคะในการจะหายตัวหรือล่องหนหรือจะยังคงอยู่ตัวสะกดจะมีหน้าที่กำกับค่ะ นักเรียนคะมาอ่านคำกันนะคะ พร้อมยัง พร้อมแล้วไปเลยค่ะนักเรียน คำแรกเลยค่ะกออัวกัวกออัวนอกวนกออัวดอกวดบออัวบัวบออัวมอบวมบออัวบอบวบสออัวสัวสออัวนอสวนสออัวดอสวดมีอีกคำหนึ่งนะคะสออัวยอสวยใครสวยเอ่ยหออัวหัวหออัวงอหวงหออัวดอหวดมออัวมัวมออัวนอมวนมออัวยอมวยรออัวรัวรออัวมอรวมรออัวบอรวบและอีกคำหนึ่งที่ทุกคนชื่นชอบกันก็คือรออัวยอรวยนะคะเห็นไหมคะว่าคำเหล่านี้ไม้หันอากาศจะหายไปเหลือแค่วอแหวนนะคะเมื่อมีตัวสะกดค่ะ สระต่อไปสระอะไรเอ่ยสระเอองอเอยอเงยลักษณะของเงยเป็นแบบนี้นะคะเงยหน้านะคะอะไรเป็นพยัญชนะต้น งองูสระอะไรคะสระเออตัวสะกดคือ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่นะคะรวมเป็นงอเอยอเงยอะไรหายไปคะนักเรียนออ่างหายไปนะคะกลายเป็น ยอยักษ์เลยคือตัวสะกดนะคะสระเออจะมีข้อยกเว้นอยู่3ข้อถ้าเรียนดูคลิปที่ผ่านมาจะเห็นว่าสระเออจะคงรูปก็ได้จะเปลี่ยนรูปก็ได้หรือจะลดรูปก็ได้ขึ้นอยู่กับ ตัวสะกด ตัวสะกดกลับไปดูด้วยนะคะมาอ่านคำกันค่ะ ก เออย่อ เกยดอเออเดอเดอยอเดยชอเออเชอเชอยอเชยหอเออเผอเผยอเผยงอเออเงอ งอเอยอเงยลอเออเลอลอเอยอเลยเห็นไหมคะว่าออ่างหายไปเมื่อมีตัวสะกดเป็นยอยักษ์เขี้ยวใหญ่นะคะ มาดูการบ้านของเราในวันนี้ นักเรียนทำไปตอนเรียนออนไลน์นักเรียนก็เสร็จแล้วนะคะทักษะภาษาหน้าที่ 20 นะคะข้อที่ 4 โจทย์บอกว่าเติมสระในคำต่อไปนี้ให้มีความหมาย คำทุกคำต้องมีความหมายนะคะเช่นคำแรก ขยะ ขยออะ ขยะ ใส่สระอะอ่านว่าขยะแล้วคำต่อมานักเรียนเติมสระเข้าไปเองนะคะอันนี้ทำไปพร้อมๆกับครูในการเรียนออนไลน์ได้เลยนะคะ ยังมีอีกอย่างหนึ่งค่ะนักเรียน อ่านคำและกลุ่มคำสังเกตรูปสระตัวสะกดเลือกคำมา10คำแยกส่วนประกอบของคำลงใน สมุดของนักเรียนนะคะก่อนทำเขียนวันที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ และเรามาอ่านไปพร้อมๆกันก่อนที่นักเรียนจะเลือกว่านักเรียนจะเลือกคำไหนดีพร้อมแล้ว ลุย ชักลากปากนก หกล้มต้มเค็มเข้มแข็งแข่งขันวันเกิดเถิดเทิงเชิงดอยถอยหลังเคยเที่ยวเกี่ยวกับ รับรองของเพื่อนเรือนสวยเมื่อนักเรียนอ่านคำเสร็จแล้วนักเรียนเลือกคำได้เลยนะคะว่านักเรียนจะเลือกคำไหนมาทำกันบ้าน ดูคุณครูนะคะคุณครูกนิกาเลือกคำว่า ชักลาก เราแยกออกมาค่ะว่าอะไรเป็นพยัญชนะต้นชอช้างเป็นพยัญชนะต้นสระคือสระอะนะคะตัวสะกดคือกอไก่ สระอะจะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศเมื่อมีตัวสะกด นี่คือตัวสะกดนะคะ พยางค์ที่สองคือคำว่าลากลออากอลากเมื่อเราออกเสียงกี่ครั้งเราก็เขียนเท่านั้นนะคะมาดูคำที่สองที่ครูเลือกนะคะคือคำว่า หกล้ม หอหีเป็นพยัญชนะต้นสระโอเป็นสระกอไก่เป็นตัวสะกดมันจะล่องหนไปเมื่อมันมี ตัวสะกดมันไปเล่นนะคะแต่มันยังมีเสียงอยู่ดูพยางค์ที่สองลอโอ มอลมไม้โทล้มไม้โททำหน้าที่เป็นอะไรคะ ในคำนี้เป็นรูปสระเพราะเรามอง เห็นใช่ไหมคะถ้าเรามองไม่เห็นก็จะเรียกว่าเสียงวรรณยุกต์นะคะ มาดูคำต่อไปคำที่สามตัวอย่างของครูนะคะถอ เออดอเธอถอเป็นพยัญชนะต้นสระเออดอเด็ก เมื่อมีตัวสะกดออ่างหายไปเป็น สระ สระ อินั่นเองนะคะเทิงก็เช่นเดียวกันเพราะสระเดียวกันทอเอองอเทิงเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียน ไปทำลงในสมุดนะคะถ้านักเรียนหาคำไม่เจอให้ไปเปิดในหนังสือภาษาพาที หน้าที่ 30 นั่นเองเล่มนี้นะคะ เปิดหน้าที่ 30 แล้วนักเรียนก็เลือกคำที่นักเรียนชื่นชอบ แยกส่วนประกอบส่งมาให้ครูได้เลย สำหรับวันนี้ การเรียนสระลดรูปถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนกลับไปดูคลิปใหม่นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะสวีดัสสวัสดี